เช้าวันที่ 3 ของเราที่หัวหินสวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามีนัดกับน้องเอเจนซี่นะคะ 10 โมง น้องจะพาไปดูบ้านค่ะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตชมสวนก่อนนะคะ เช้าเช้าสดชื่น สดชื่นค่ะ 2 วันแรกยังไม่เห็นนะคะ ว่าส้มต้นนี้เขามีลูกด้วย ลูกนี้คือเก็บจากที่เขาร่วงเมื่อวานค่ะ9โมง58 เสียงกริ่งก็ดัง น้องมารับแล้วค่ะทุกคน มาตรงเวลาเป๊ะมาก่อนด้วยซ้ำวันนี้น้องพาไปดู 4 โครงการนะคะ เป็นบ้านที่เราเลือกไว้ว่าเราอยากดูหลังไหนเราก็บอกน้องเขาค่ะ อยากดูหลังไหนอยู่โซนไหนราคาประมาณเท่าไหร่กี่ห้องนอนเอเจนซี่เขาก็จะส่งรายละเอียดแล้วก็รูปภาพมาให้เราเลือกค่ะ มีหลายหมู่บ้านหลายโครงการให้เลือกมากเลยค่ะที่นี่ ไปดูหลังไหนโครงการไหนก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาเจอฝนด้วยนะคะ แต่ก็นิดนึงค่ะกำลังเย็นสบายจะซื้อแบบที่โครงการเขาทำไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนอยากได้ห้องนอนแค่ไหนให้ layout เป็นยังไงก็เปลี่ยนได้ค่ะ ประมาณว่าซื้อเป็นที่เปล่าก็ได้นะคะ ถ้าอยากได้ที่เยอะก็สามารถซื้อที่ดินได้เป็นหลาย ๆ ล็อกที่ติดกัน แล้วก็สร้างบ้านได้เลยค่ะ ตามที่เราต้องการเลย ดูซะจนเหนื่อยเลยค่ะ แต่ก็อยู่บริเวณไม่ไกลกันนะคะทุกคน สวย ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ หลังนี้ใหญ่มาก มีแบบพร้อมให้อยู่ได้เลยก็เยอะค่ะ หลายหลังให้เลือกมากเลยที่นี่ ส่วนมากที่ตรงหัวมุมแล้วก็ท้ายซอย แปลงที่เห็นวิวสวยๆ จะโดนจองไว้แทบจะหมดแล้วค่ะ แต่ที่ยังหลงเหลือก็ไม่ได้แย่นะคะทุกคน สวยค่ะ กลับมาถึงบ้านพักตอนบ่าย 2ค่ะทุกคน หิวมาก มะเขือที่ต้มไว้เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งค่ะ จัดการซุปมะเขือเครื่องเรายังมีครบค่ะ แล้วก็อุ่นข้าวเหนียวที่เหลือจากเมื่อวาน อาหารมื้อนี้ก็คือของเหลือจากเมื่อวานค่ะทุกคน มีเครื่องในไก่ต้มน้ำปลา หมูทอดกระเทียมนะคะ ซี่โครงหมู ปลาทอด แล้วก็เนี่ยค่ะห่อหมกปลาอินทรีจากตลาดค่ะทุกคน เผ็ดเผ็ดแต่ก็อร่อยมาก ได้ข้าวเหนียวค่ะ จิ้มซุปมะเขือคนละถ้วยเล็ก <laughs> ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ของใครของมัน ทานข้าวเสร็จช่วงบ่ายก็ไม่ออกไปไหนแล้วค่ะทุกคน นอนอาบแดดเล่นอยู่ริมสระที่บ้านพักค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย มาทานข้าวด้วยกันค่ะ